อย่าแล้วจะหน่อยเพราะว่าเขากับออกจากไข่แล้วไม่ได้เลย
เป็นอะไร เป็นอะไร สบายดีมีแห้งอยู่บ่ กราบสวัสดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสุภูสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ตี้สว่างจ้าโดยพี่น้องจ้าสาวนี้ก็ลงมาเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มามัดข่าวซอยเจ๊ตุ๋ยจ้าแต่ว่าเขาเจ้าขึ้นแล้วแล้วเฮามาปัดขึ้นแล้วแต่พี่น้อง ทางหลังจ้าคนหลายลีลอพี่น้อง นะจ๊ะ เออ แต่ว่าเขาขึ้นแล้วแล้วโอ้ยมาดามก็มาเด้อพี่น้อง มาดามก็มานะคะวันนี้ เออ แต่เจ๊ตุ๋ยนะ บ่ให้นางลงมาจ้ะนางอยากลงมาอยู่นะบ่ให้นางลงมาพี่น้องให้นางนอนโตดปาดปาดอยู่เฮือนพู้นว่าเออ เขาแล้วแล้วบ่นี่นะฉันลงมาก็ขึ้นแล้ว เอ้า มาผัดแล้วบ่เอาหมายความว่าแนวใด ยังแล้วแหละนี่นะ เอ้า หากะมาเพราะว่าแล้ว จักเด้
เอาเข้าไปห้อยไว้เออไม่หนอนจำอาสะ
บ่ตะกี้ว่าสินอนแหละนางว่าบ่ได้เจ็บอิหยังล่ะแล้วก็เลยเมือ อืม
เขาก็เอิ้นเจอสองสามบาทแล้วมีเห็นเพิ่นตื่นไหนกันเลยห้อยเข้าไว้เฮ้อ
อืม
มันเอาไอ้แวดมันโทรให้ถูกแล้ว อยากให้มันโทรหาค่ะมันแล้วค่ะซี่จังเห็นมันจังมียะเอ้ยว่าร้อย
เอ อคันแม่นเก็บ
ถ้าสมมุติว่าเขามาว่างตอนนี้ค่ะจะสักว่าเนี่ย อันนี้มีตามก็สามรถ
ว่า ว่างตอนนี้ค่ะมาซี่รถแล้วนะเขาเอาให้
เออสีแล้วก็เอาขึ้น
เขาเขาเอาขึ้น
เออ
ชาบซี่รถนี่แล้ว ช่องเที่ยวเนาะอ่ะช่องรถเลย
เออ สองเที่ยวเท่านั้นแหละ แล้วเลยพี่น้อง
บ่ปุ่นนี่ค่ะ
ลงมาอีกแล้วพี่น้องจ้าขึ้นไปจอบเบิ่งแม่นางเนาะ อัปเดตอาการก็คือว่าปกติพี่น้องก็สิเข่งตึงแหน่จักหน่อยหั้นเด้เข่งตึงอัน เออจักหน่อยอันแผลเนาะพี่น้อง บ่อนเฮาหยิบหั้นน่ะ หยิบเมื่อวานนี้เบิดห้าเข็มจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็ลงมาซอย เขาเอื้อยคนเข่าเนาะพี่น้อง แต่ว่านางก็อยากลงมาอยู่ก็บ่ให้นางลงมาดอกอะจักสิลงไปหยังบ่ต้องลงดอกอืม ให้นางนอน พักผ่อนอยู่เรือนว่าเออ บ่ต้องลงมาก็อย่าเนาะ ก็คือว่าปกติดีพี่น้องเพราะว่า มันก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง ข้อยละงึดแต่ว่าอั่น นุ่งเสื้อแขนยาวนี่พี่น้องนุ่งนุ่งน่ะเสื้อแขนยาวอ่า เสื้อแขนยาวสีดำเพิ่นนุ่งมื้อวานนั่นแหละ และมันก็ฮอดพีประมาณเลยมาฮอดวางนี่นะเสื้อแขนยาวนะ ผัดจังได้จะว่าสอดพื้นพุ่นไปบาดนะพี่น้องมันทะเลยเสื้อขึ้นไปเออ นะจ๊ะเมื่อวานนี่ก็ด่าปวดโพ อืมก็เลยว่าพักผ่อนนะก็จมอยู่ ว่าซี่เข่งๆตึงๆอยู่ อืม ว่าอัน ให้พักบ่ต้องลงมากะยาว่าจังสิลงไปคนดอกเนาะพี่น้อง นี่ก็ยังสองรถนี่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิปั้นอืมสิปั้นมื้อนี้เพราะว่าฝนสิมา สามสามสี่ซะเนาะเฮาเพื่อไว้พี่น้องฝนจะมาอีกระลอกใหม่ก็เลยว่าจะปั่นวันนี้ให้มันแล้วให้มันเสร็จแล้วก็พักผ่อนแล้วก็จะเบิดผลเนาะ สามสามสี่สามหกสามเจ็ดพู้นแหละอืมอยากสิได้เกี่ยวหรือว่าจังใดก็รอติดตามกันแล้วกันพี่น้อง ส่วนของอาร์ตี้ก็คือว่าเบิ่งมื้อเช้านี่กำลังพี่น้องนะจะเป็นเดือนหน้านี่แหละ บ่เดือนหน้าก็สิบเจ็ด สิบแปดก็สิได้เริ่มตัดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้อง ไปกันค้นข่าวซอย เรื่อย นี่ ยังเหลือแต่ซ้ำนี่พี่น้องเนี่ยเหลือแค่นี้ เออ ยังเหลือแค่นี้เองนะจ๊ะ ก็มาค้นซอยพี่น้อง เอามาแล้วค่ะมันทั่ว
คนขาดใจอันสักตายไร
สองรถสิเบิดอยู่บ่ บ่เบิดดอกเนาะสองรถนี่ ยันสามรถผู้บ่จัก เพราะว่าเขาตัดพี่น้อง เออ เขาตัดน่าจะสามบ่
โอ้ว่าละสองโหลดมันจะเบิดอะสอง
เนาะ หาแรกก็จะว่า น่าสิสามผู้บ่จัก
ต้องหยัดหน่อย
อืม
เพิ่มมันไล่ป่ะ
บ่เพื่องมันลายมันหัวใหญ่มันนั่นเต็มรถไว้หั่นนะ
ยังสิได้อีกโหลดหนึ่งเนาะ
เออ น่าสิสามรถเบิ่งนะ
นี่ตัวอะไร
นะจ๊ะ
สามบอ
เออ
เนี่ย
โอ้
แม็กป่ะ
ใส่เต็มแม็กว่าซั่น
เต็มแม็กกะใส่เบิ่งซะก่อน
แต่ยังกินมันนี่แล้วแม่
นี่พี่น้องยังเหลือแต่ซ้ำนี่เหลือแค่นี้
แม่ว่าจะเก่งแล้วไหม
อ่านี่ กองไว้กองไว้แล้วก็มีแต่รถมาเอาแล้วก็แล้วพี่น้องน่าจะเป็นสาม
ตาย
เอาแล้วดูกาดมาเถอะกะแกงหน่อไม้ละหวะ
อาหารพื้นบ้านจะไม่ได้กิน
เออน้ำแรกจะไม่ได้กินเด้อ
แกล้งทำไมไอ้
<laughs>
อาหารพื้นบ้านนะจ๊ะ
ประหยัดงบประมาณ <laughs>
งบเบิด
งบเบิดจ้า เออแกงหน่อไม้นั่นแหละ <laughs> เมื่อนี้ก็ล้มพี่น้องว่าล้มออกแล้วจ้าแต่ว่าพรุ่งนี้น่ะน่าจะมีผล
ตอนแรกมีคนมาไอ้
ตอนแรกไม่มีจ้ะแต่พรุ่งนี้มี
พรุ่งนี้มีเหรอ
จ้าแน่นอนจ้า
ก็ดีนะวันนี้เราหวิดแล้ว
จ้า
โอ้ยอย่าห้า
โทรหารถปั่นข้าวก็เขาเจ้ายังเอ่อปั่นข้าวพี่น้องเขายังบ่รับผู้ส่งโทรหา สามสี่ คนจ้ะ ป้าตอมมาแหละพี่น้องรถปั่นก็ได้
อืมโลเลย
กับ เพื่อนสาววิทูลนั่นเองเนาะเพิ่นก็ไปกับรถปั่นข้าว
โอ้
กับพวกนางนั่นแหละมาปั่นให้
ย
แล้วรถปั่นเขาจะมาจังมุ่งมัน
เนาะ รถปั่นน่ะเขายังปั่นข้าว
ยังโทรหาใคร บ้านของใครไง
จักโทรหานางปีบแล้วว่าเขายังปั่นข้าว
ตุ้ยตุ้ยเป็นอะไร
คุณหมอไอ้ตุ๋ย
ฮะ
เจ๊ตุ้ย
ปกติดีทุกอย่างจ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเจ็บอยู่น้อยนึงกับเครื่องเครื่องนั่นแหละมันตึงแหละเด้
บริเจ็บ
มันเริ่มอากาศเย็นแล้วเนาะ
มันมันยิบ
เออ
มันก็เริ่มเจ็บแล้วบาด
ให้นะไอ้มันตึงเนาะมันตึง
เออ มันตึงพามายิบนั่นแล้ว
ว่ากันนะ
อืม ไปพี่น้องเอ้ย
แต่บ้านไม่อย่างนั้น
มาพี่น้องขออนุญาตตั้งกล้องไว้แล้วก็จะไปค้นเด้อพี่น้องเด
ไม่เป็นไร้ไม่เป็นไร
อบัดนี้
สมสมเป็นผู้หญิงเบาบางเนาะ
<laughs> ผู้หญิงบอบบางจ้า
เออ สมเป็นผู้หญิงเบาบาง
อืม
อ่าจะถิ่มลงมาเห็นยังเดี๋ยวนี้ คนไม่พอใจ
หอมเสือขนาดแล้วนี่
เหยียบโลเข้ามาได้สองรถดี
เออ
ถ้าจะมาได้ฝากหลายเดียว
ตักตอกมาคนงานเพิ่มบ่
ต่อได้เด้อ
เอาบ่เอาบ่ ยังน้ำรถนี่แล้วลงมาต่อเราได้นี่นะ
ไปกิน ไปกินแกงน้ำไม้เด้อสิ
แกงหน่อไม้เด้อวะ
เคลียร์กันเราได้ โอ้ยอย่าแล้วจะหน่อยบอกว่าเขากับออกจากไข่เราไม่ได้เลย
เป็นอะไร สบายดีมีแห้งอยู่บ่
แม่ขอบอก
ขออนุญาตตั้งไว้นะตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เอาขึ้นสูงจ้ะเบิ่งเด้อนี่สูงเลยลมพัดจ้ะหาบ่มีแนวเต่งแนวขังเนาะพี่น้องเอาแล้วต่ำๆกันแล้วกันเนาะ เออไปค้นข่าวจ้ะบ่เป็นหยังดอก มาเด้อพี่น้องค้นข่าวจ้าค้นข่าวกินแกงหน่อไม้ โอ้ก็บ่อยากเป็นปันไดบ่ตัวนี้นะ
ได้งานเด้อ ได้สองโลดเด้อ เหลือแบกเอา
คนละไปคนละมือ
ต้องให้เลยก็เต็มโหลดแล้วนะ
บ่แห้งนี่ในรถเรื่องที่ว่านั่นแหละ ว่าจะเบิดเที่ยวนี่ก็บ่เบิดเนาะ
ตายแล้วนะ ชนะสามพัน
เออ
หอดทางละ
เออ เอาหมดแล้วบริครับ
แล้วเราก็ไปหาสัตว์สุดแล้วก็รู้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวไปสัตว์
ไม่ได้เบอร์
ออกทอด บะแมน
ฮะ
บอกตาที่ลงชื่อทอดเครื่องซักผ้านะ
โอ้
<laughs> แต่ว่าใส่ได้บ่
ย
อ้อ
ขี้คร้านซักดิ
เสื้อละสิบบาทได้
โอ้ย ดูข้าวกับจีเฮ่อนะ
อย่าไปตั้งไว้ที่ตาหลังเฮ็ดทางไทยอ่ะเพื่อเลยใส่
หยอดเอารถเนาะโอ้ยสบาย
เพื่อจะใส่ละยอดเล็ดแล้ว
ไม่ได้ ได้อันนั้นอยู่เนาะ โอ้ได้ก็เห็นนั่งละ คือมาเป็นตะกร้าตะกร้ามาหยอดเอารถ สิบบาทเช่าบาท แกก็สบายแต่ว่า
ทำหน้าที่ลงนะว่ามีเงินซื้อนะบอก
เอาบักสิบแปดโลนะปั่นกูโตได้โลด
อืม
เด้อเด้อเด้อ เฮ้ยอย่าพาเล่นด้วย
ในทางกองอ่ะเดือด กองนี้ ป้าผมเบิดก็ยังไม่หนึ่งเลยขัดหยัดว่าว่า หยัดมันเบิดนะ
บ่บ่ เอาก็มาเมิด
หยัดอันเบิดเด้อ หยัดอันเบิด
เปิดตัวกระเตกว่า
เฮ็ดอะไรก็ได้ให้มันเบิด
มันเย็บลงมีได้เพราะว่ามันแหวนต้องเย็บ
ยังสี่กองนี่ล่ะ เราทำตั้ง
สต็อปสต็อปโอ้ คนน้อยมันหัวใหญ่เนาะ
พอเบิดบ่
ไม่หมดจริงๆเลย
นั่นก็ว่าคือเพื่อนนั่นค่าผักเดียวนี่แล้ว แล้วก็บ่ได้แล้ว
ไปได้แล้วไม่ได้ผักครับ ยองจนว่า พอแห้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไปพี่น้องตากแดดจ้ะ ตากแดดแต่เช้าแท้เนาะอือ ว่าแซนเบิดสองรถนะก็จะบ่เบิดดอกพี่น้องเพราะว่ามันเต็มพอแห้งเลยก็ได้ เนาะ ไม้หมดไม้หมด แล้วก็กระบอเบิด ไม่หมดจ้า รถหนึ่งไปแล้วเอารถหนึ่งมา มันเบิดเออมันบ่เบิดดอก เที่ยวหน้ารถสุดท้าย
พยาธิ
ลงเลย บ่เบิดดอกพี่น้องยังสามสี่กล่องยังสี่กล่อง เออถ้าเที่ยวไม่เท่านั้นแหละ น้องพี่น้องเบิ่งไปอีลี่โฮมกันเด้อพี่น้องเด้อ อีลี่โฮมพี่น้องเอ้ยบ่เบิดจ้าว่าจะเสียสุดท้ายก็บ่เบิดเนาะ ได้อยู่หาคันจ้า อือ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 นี่จ้าพี่น้องจ้าสองคันรถว่าสิเย็นเอิ้น อ่าสิเอาใส่ไม่เบิดบ่เบิดจ้ายังอีกเที่ยวหนึ่งจังสิเบิดพี่น้องเนาะ อืม ไปพี่น้องเอ้ย จะดับลาพระจากแล้วจ้ายังอีกรถหนึ่งจ้าพี่น้องเอออีกหนึ่งรถก็พอดีแล้วเสร็จกับมิแต่ถ่า รถของปอตอมมาปั้นเนาะพี่น้องปั้นมือนี้เพราะว่ามืออื่นในยานพ้นมาก่อนเวลาก่อนกำหนดเนาะมืออื่นวันที่ยี่สิบสามเพราะว่าพ้นสิมา สามสามสี่ประมาณนี้ว่าสั้นได้พี่น้องแต่ว่ามือนี้จะได้กระทำมาแล้วแล้วก็จะได้กระไดหายเด็ดปั้นเออ สำหรับเดตอากาศของแม่นางก็คือว่า ปกติดีทุกอย่างจะไม่ได้เป็นอะไรมากจะได้ก็ขอบใจบนสุภูสุคนหลายๆด้วยจ้าที่ เป็นห่วงอาการของนางเนาะพี่น้องอืม กาสีเค้งๆปาดเพื่อนนั่นแหละ นะจ๊ะ แต่มันก็เป็นปกติแหละเนาะพี่น้องเขาได้ว่าเย็บว้าว ลม ลมพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องอำลาพระจากแล้วจ้ะลมแหงเสือเหลือเกิดเนาะจ๊ะอือ ก็สิไปกับข้าวป่ากำคม ไว้สักหน่อยจ้ะนะจ๊ะ มีแต่ลมจ้ะ แต่บ่ได้คมขอบคุณจ้ะ